สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำช่วงวันที่ 15-31 สิงหาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ คนโสดชาวกันย์นะสถานการณ์ของคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง มีใครเข้ามาไหมแอบชอบใครอยู่ จะเป็นยังไงนะคะ 9 ไม้เท้านะคะ 6 ไม้เท้านะคะKnight of Swords นะคะ โอ้โห มีตัวเลือกเข้ามาแต่ยังไม่ถูกใจเราเลย Page of Swords ชาวธาตุลมเด่นมากนะคะ ได้แก่ กุมเมถุนหรือตุลนะคะ แต่เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ คือเด่นมาก หรือไม่ก็ความคิดอ่านของเขาค่อนข้างเด็ก เอาแต่ใจนิดนึงนะ คุณอาจจะดีลลิ่งกับคนประมาณนี้อยู่ ซึ่ง ถามว่า คุณโอเคหรือเปล่า happy หรือเปล่า มันเป็นการสร้างกำแพงค่ะ คือไม่ค่อยถูกใจคุณเท่าไหร่นัก แต่ถามว่าคุยได้ไหมก็คุยได้ คุยได้แต่ยังไม่ถูกใจ คุยแบบคุยไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็6ไม้เท้าที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ คุณคาดหวังที่จะได้รับคนใครสักคนหนึ่งอ่ะ ที่จะ เข้ากับคุณได้ ตรงกับล็อกของคุณพอดี แต่มันยังไม่เจอนะคะ ยังไม่เจอในตัวเลือกตรงนี้ มีมากกว่า1คน ทีนี้เรามาดูคนที่เข้ามากันดีกว่าว่าเอาคนที่เด่นที่สุดนะคะ สถานการณ์คนคนนั้นเป็นยังไง Wheel of Fortune นะคะ 6 ดาบ คนคนนี้ก็มีตัวเลือกนะ เป็นคนที่เพิ่งอกหักมา เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ เพิ่งอกหักมา หรือโดนทิ้งมานะคะ ได้มารู้จักกับคุณ เขาเองก็เหมือนกับสับรางเหมือนกันนะ คุยกับคุณบ้าง คุยกับคนนั้นคนนี้บ้าง เข้ามาคุยแล้วก็หายบ้างอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครเป็นตัวเป็นตน ทีนี้เรามาดูความรู้สึกเขารู้สึกยังไงกับคุณล่ะ คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ 5 ถ้วย Lovers เขาสองจิตสองใจนะคะ ว่าเขาจะคุยต่อกับคุณดีไหม หรือรู้สึกยังไงกับคุณ เขาค่อนข้างที่จะสับสน แต่เขาไม่แสดงออกความรู้สึก รู้สึกดีกับคุณค่ะ แต่เขายังสับสนในตัวเองอยู่ เพราะว่าเรื่องของอดีต เพราะว่าเรื่องของคนเก่าๆ อะไรเก่าๆเหล่านั้นนะคะ ที่มันก็ยังฝังใจของเขาอยู่นะคะ และบวกกับเขาไม่ค่อยเปิดเผย หรือเป็นคนที่ไม่แสดงออกความรู้สึกให้เห็นว่าโอเคโรแมนติกอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วรู้สึกดี มันเป็นฟีลตกหลุมรักเหมือนกันนะ ตัวคุณล่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ สี่เหรียญอยากเก็บไว้หมดทุกคนเลย คนคนนี้ก็เป็นฟีลแบบ บังเอิญได้คุย บังเอิญได้รู้จัก แต่ก็ยังไม่มีเป้าหมายนะคะ ก็รู้สึกดีแหละ มันเหมือนเป็นโอกาสใหม่ เป็นความรักครั้งใหม่ที่เข้ามานะคะ ก็ไม่ได้ปฏิเสธ แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะไปต่อในลักษณะอื่น ไปต่อในลักษณะของความสัมพันธ์ เพราะว่าสี่เหรียญที่ขึ้นมาตรงนี้คืออยากเก็บไว้หมดทุกคน ยังอยากคุยอยู่ ยังไม่พร้อมจะ commitment หรือยังไม่พร้อมที่จะไปในลักษณะความสัมพันธ์อื่น อย่างเช่นคนคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนรู้จักไป ความรู้สึกก็ยังไม่ได้หวือหวาขนาดนั้น แต่ฝั่งของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมี feeling ที่ความต้องการสูงกว่าในฝั่งคุณนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ บทสรุปคนโสดนะคะ จะเป็นอย่างไร บทสรุปคนโสดจะเป็นยังไงคะ Nine of Swords นะคะ King of Pentacles 9 ดาบ โอเค คนโสดเซ็งๆ สับสนกับตัวเองไปบ้างว่า ต้องการอะไร ต้องการคนรักแบบไหน หรือใจเนี่ยต้องการอะไรยังสับสนในใจของตัวเองอยู่เลย แต่ว่ายังมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ มากกว่า1คนเลยแหละ ระวังคนมีเจ้าของด้วยนะคะ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนมีเจ้าของหรือคนที่มีตัวเลือก มีพันธะอะไรบางอย่างเข้ามา หรือคนที่เข้ามา เพราะว่า ต้องการผลประโยชน์บางอย่างจากคุณ อันนี้ต้องระวัง อย่างที่บอกมีเข้ามามากกว่า1คน อันนี้ก็ต้องไปนั่งสแกนทีละคนนะคะ ต่อไปค่ะ ไพ่ความรักอยากจะบอกอะไรคุณ ไพ่ความรักอยากจะบอกอะไรนะคะ Keep an open mind นะคะ You deserve love ค่ะ Separation นะคะ โอเค อาจจะมีเกณฑ์การห่างหายจากใครบางคนที่คุณกำลังจะคุยอยู่นะคะ แล้วก็บอกตัวเองว่าให้เปิดใจไว้ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเลวร้ายเสมอไป คุณให้รู้ไว้ว่าคุณเป็นคนที่คู่ควรที่จะได้รับความรักเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าเข้ามาแล้วจะได้แบบผลประโยชน์บางอย่างได้เซ็กได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เสมอไปนะ มันจะมีคนที่ดีรอคุณอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ใช่คนปัจจุบันหรือหนึ่งในตัวเลือกนี้นั่นเองนะคะ CMC จะบอกอะไร ขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจ งี่เง่าไปนิดนึง ไปต่อไม่ไหว เพราะว่ามีเกณฑ์ที่อาจจะต้อง separation กันนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งคุยนะคะ หรือคนที่เข้ามาเนี่ย เพราะมันหนึ่งคือความสับสนในตัวเอง แล้วก็ความสับสนในความรู้สึก ความคิดนะคะ ต่างๆ แล้วก็ความรู้สึกที่แบบว่า มันเชื่อใจไม่ได้ เรื่องจาก อดีตมันยังตอกย้ำอยู่ ทำให้ไปต่อไม่ไหว คุยต่อไม่ไหว หรือเราอาจจะไฟเอาว่า โอเค เขาเข้ามาเนี่ย เขาต้องการอะไรแบบนี้ เป็นทำนองแบบนี้ ดังนั้นทำให้เรารู้สึกว่าอยู่คนเดียวดีกว่านะคะ คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปคนมีคู่ชาวกันนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ 2 ดาบนะคะ 5 เหรียญ 6 ถ้วย 6 ไม้เท้านะคะ มีเกณฑ์การที่จะต้องงอนง้อกัน ที่ผ่านมาถ้ามีเรื่องราวที่ห่างหายไปนะคะ งอนกันทะเลาะกันจนเลิกกันไป มีเกณฑ์ที่จะได้วนกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือฟื้นคืน หมายถึงว่าแบบประนีประนอมกันได้คุยกันได้อยู่นะคะ อาจจะเป็นช่วงปลายเดือนนิดนึง แต่ให้ระวังเรื่องของการเอาแต่ใจกับเรื่องของการเอาชนะกันสักนิดนึงนะคะ ก็จะดีมาก ต่อไปค่ะ คนรักของคุณล่ะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง Hierophant นะคะ 5 ถ้วย เขายังเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมานะ เขายังยึดติดกับมันอยู่ ยังคิดมาก ยังคงกังวล ยังคงไม่สามารถเชื่อใจได้ 100% แต่ก็ยังให้โอกาสความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไปต่อได้อยู่ ต่อไปค่ะ ความรู้สึก เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนรักของคุณเนี่ย เขารู้สึกอย่างไร คิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ Emperor นะคะ Tower ค่ะ Page of Swords 10 ดาบ เขายังเจ็บปวด เขายังเสียใจอยู่ แต่เขาให้อภัย เพราะว่าด้วยความที่ว่าเหมือนกับ โอเค อย่างน้อยมันก็ยังมีความหวัง เขารู้สึกว่าเขาก็ยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าทุกอย่าง หรือหลายๆอย่างมันแตกหักไปแล้ว มันพังไปแล้วก็ตาม ทั้งในใจมันมีบาดแผลเต็มไปหมด มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากเยียวยาหัวใจ และคุณอยากให้เขาพิสูจน์ตัวเองว่า เขาอยากให้คุณอะพิสูจน์ตัวเองว่าคุณน่ะยังรักจริงๆ ยังสามารถยังต้องการความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ และยังต้องการเขาอยู่อะไรทำนองเนี้ยนะคะ โอเค คุณจะต้องเป็นฝ่ายยอมเขาแล้วอะรอบนี้ เพราะเขามาในลักษณะรูปแบบที่เป็น Emperor ค่อนข้างเป็นใหญ่นิดนึงนะคะ ฝั่งคุณต้องยอมเขาหน่อย แล้วตัวคุณล่ะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ห้าดาบนะ คุณก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาพยายามที่จะไม่ใส่ใจนะ พยายามที่จะแบบ จะให้ยังไงก็ให้มันเป็นไปตามนั้น ในส่วนของสถานการณ์คือมีการคืนดี แต่มันจะเจอในลักษณะของอะไรเดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆ คำพูดเดิมๆ สถานการณ์เดิมๆ วิธีแก้เดิมๆ มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อจนคุณรู้สึกว่าบางทีฉันต้องเลือกสักทางแล้วแหละว่าฉันจะไปต่อหรือฉันจะพอแค่นี้กับคนคนนี้ กับความสัมพันธ์ตรงนี้มัน มันคืนดีกันได้แต่ว่าใจมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะพูดง่ายๆฝั่งคุณฝั่งเขาคุณเองก็ถามว่ายอมหรือเปล่าก็ไม่ได้ยอมซะทีเดียวนะที่อยากบอกไว้ตอนแรกว่าฝั่งเขาเหมือนต้องการให้คุณยอมนิดนึงอะ แต่ฝั่งคุณก็คงจะดูแบบว่า มันก็สองจิตสองใจอะนะ จะยอมอีกมันก็เดี๋ยวเหมือนมันไม่มีปลายทางมัน ปลายทางของเรื่องราวตรงเนี้ยมันอื้ออื้ออึงอึงมันมืดมืดยังไงชอบคนนะคะเพราะว่าใจมันไม่เหมือนเดิมแล้วความรักไพ่ความรักมันเป็นความรักที่ค่อนข้างเบื่อแล้วก็หันหลังให้แก่กันมากกว่าอยู่ต่อเพราะว่า มิตรภาพความห่วงใยยังมีอยู่นั่นเองนะจะเป็นยังไงต่อไป จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ Chariot ค่ะ Emperor นะคะ9เหรียญสับสนค่ะมีเกณฑ์ที่จะ แตกหักหรือไม่เดี๋ยวนะดูก่อน โอเค3ถ้วย โอเคหลายๆอย่างมีเกณฑ์วนกลับมาดีขึ้นนะคะแต่ว่าเป็นความอึดอัดอีกเหมือนเดิมคุณจะต้องเป็นฝ่ายยอมเขามีการใช้เหตุผลกันมากขึ้นก็จะผ่านไปได้นะคะแต่เรื่องราวของความรักอาจจะไม่ได้แฮปปี้เหมือนเดิมถึงแม้จะยังมีความสัมพันธ์อยู่เหมือนเดิมก็ตามการเติมเต็มมันห่างหายไปนะคะแล้วทำให้เกิดความสับสนในความสัมพันธ์ นั่นเองโอเคค่ะ ไพ่ความรักนะคะอยากจะบอกอะไร Flirt นะคะ Healing Family Issue ค่ะ Finance and Career นะคะ ความรักอาจจะไม่เด่นให้เน้นไปเรื่องของการของงานดีกว่านะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์มันเป็นเรื่อง Healing Family Issue มันจะต้องใช้เวลาหรือใช้เขาเรียกอะไรใช้ความรักนะ ถ้ามองถึงความสัมพันธ์ที่จะต้อง แก้ไขหรือแก้ปัญหาเนี่ยมันต้องใช้ความรู้สึกข้างใน ความรักจะหาเหตุผลอย่างเดียวมันไม่ได้ซะทีเดียวในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะ ของครอบครัวของความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะ Flirt อีกคืออาจจะมีเกี่ยวกับคนนอกเข้ามาด้วยนะคะตรงนี้โอเคเซียมซีค่ะ รักตัวเอง หันกลับมารักตัวเองไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองหรือคุณจะเป็นเจ้าของราศีนี้ก็ตามนะคะ หึงนะรู้เปล่าเพราะมันมีเกี่ยวกับเรื่องของคนนอกเข้ามาด้วย นะคะ เป็นห่วงเสมอถึงแม้ว่าความรักจะไม่เหมือนเดิมแต่ก็ยังเป็นห่วงเสมอนะคะโอเคสำหรับคนมีคู่ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Ace of Wands นะคะ The World ค่ะ การเริ่มใหม่ 6 ถ้วยเข้ามา 10 ถ้วยเข้ามานะคะ ไพ่ค่อนข้างดีเลย มีเกณฑ์ที่จะได้ commitment นะคะ จะได้เจอโอกาสใหม่ ได้เจอคนใหม่ๆ เป็นคนอายุน้อยกว่า หรือเป็นคนที่เคยรู้จักกันมา นานแล้ว คนที่เคยเจอกันนะคะ เป็นชาวธาตุไฟเด่นมากๆเลย ได้แก่เมษสิงห์หรือธนูนั่นเอง โอเคค่ะ ต่อไปฝั่งของเขานะคะ คนคุยของคุณเนี่ยเขาสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Page of Wands Hermit นะคะ Judgment ถ้าเป็นคนเก่าก็มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมา มีเกณฑ์ที่จะได้วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือกำลังพูดคุยกันอยู่ ว่าจะยังไงจะกลับมาคบกันไหมหรือยังไงในส่วนของเขาเองก็ เขาค่อนข้างนิ่งนะ ค่อนข้างที่จะเป็นฝั่งคุณมากกว่าที่จะมี reaction เยอะกว่านะคะ โอเค ทีนี้ความรู้สึกล่ะ เรามาดูความรู้สึกบ้าง เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไง The Sun นะคะ เขารู้สึกเหมือนกันได้เริ่มต้นใหม่นะ แต่มันก็ยังมีอุปสรรคอีก เป็นเรื่องของการหึงหวงนะคะ เป็นเรื่องของ attitude นะคะ บางอย่างระหว่างคุณกับเขาที่มันยังมีปัญหากันเรื่องเดิมๆหรือความรู้สึกที่แบบว่ากลัวจะมีปัญหากันเรื่องเดิมๆเหมือนที่ผ่านมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปฝั่งคุณ คุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ คนคุยคนนี้นะคะ 6ถ้วยค่ะ 7ถ้วย คุณรู้สึกดีนะ แต่คุณ ก็รู้สึกว่ามันก็ยังมีตัวเลือกเข้ามาอีกอะ ทำให้สับสน แต่ก็อยากคุยไปเรื่อยๆ อยากคุยต่อนะคะ แต่หนึ่งในเนี้ย คือเหมือนสับสน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เคยจบไปแล้ว ฝั่งเขาอะ คือเหมือนกันได้เริ่มต้นใหม่ แต่กลัวเรื่องอดีต เอาเก่าที่มันมีปัญหา นะคะ แล้วมันจะวนกลับมาอีก ส่วนฝั่งของคุณเนี่ย กังวลเรื่องปัจจุบัน ว่าคุยแล้วเนี่ย เราจะไปต่อได้หรือเปล่า เนื่องจากว่ามีตัวเลือกเข้ามาด้วย เราจะเป็นทำร้ายเขาไหม เป็นการทำร้ายคนตัวเลือกใหม่หรือเปล่า หรือจะเป็นการทำร้าย คนเก่าคนนี้นะคะ สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง ไปดู บทสรุปกันนะคะ บทสรุปนะคะ เป็นยังไง Chariot นะคะ ความสับสนเต็มไปหมดเลย นะคะ คุณเห็นไหม ทั้ง Chariot นะคะ 9 ดาบ 10 ดาบ กลัวเจ็บบาดแผลที่ยังรักษายังไม่หายเต็มร้อยนะคะ หรือกลัวที่จะไปทำใครเขาเจ็บบวกกับสับสนในตัวเองว่าจะไปทางไหนจะยังไงดีนะคะ ว่าจะเป็นของชาวธาตุไฟเอ่ยอะไรเอ่ยนะ เป้าหมายมีหรือเปล่าเนี่ย The Star ค่ะ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยจะมีเกณฑ์นะคะ ที่จะมีคนเข้ามาอีกเรื่อยๆ สุดท้ายแล้ว Judgment คือ Judgment เนี่ยมันเหมือนเป็นไพ่เวรกรรม สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่เวรที่กรรมที่คนที่เข้ามาด้วย แล้วก็ตัวคุณด้วยว่ามีบุญสัมพันธ์กันแค่ไหนนะคะ แต่จากที่ดูเนี่ย ท้ายสุดแล้วจะอยู่หรือไป อ้าวไพ่เดทขึ้นมา โอเค ชัดเจนค่ะว่าจะอยู่หรือไปเนี่ยอยู่ที่เวรและกรรมของคนคุยคนนั้นและก็ตัวคุณ ถ้าไปต่อคือยังมีบุญต่อกันอยู่ แต่ถ้า จบแล้วหรือไม่ได้ไปต่อแล้วภายในปลายเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็น ไม่มีบุญต่อกันแล้วคือหมด บุญหมดกรรมต่อกันแล้วนั่นเองนะคะ โอเคไพ่ความรักค่ะ ไพ่ความรักนะคะ Keep an open mind อีกแล้วนะคะ โอเค Wedding เรื่องของการแต่งงานคุณต้องเปิดใจมากกว่านี้นะ เปิดใจถามใจตัวเองว่า ต้องการอะไรแบบไหน ต้องการความรักแบบไหนนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่า สับสนในตัวเองหรือโทษตัวเองเสมอนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราจะต้องดูด้วยว่าเราต้องการความสัมพันธ์แบบไหน เราคู่ควรที่จะได้รับความสัมพันธ์แบบไหน ไม่ใช่ว่าเราแบบเจ้าชู้นั่นนู่นนี่แต่อยากได้คนซื่อสัตย์อันนั้นมันก็ไม่ถูก มันก็ไม่คู่ควรเท่าไหร่ คนซื่อสัตย์คู่ควรที่จะได้รับกับคนซื่อสัตย์ถูกไหมคะ คนที่เป็นศีลเสมอกัน ทำนองนั้นเนาะ อันนี้คืออยากที่ไพ่อยากให้คุณเปิดใจนะคะ โอเค CMC ค่ะ อย่าทำให้รัก ถ้าไม่รักกันจริงๆก็อย่ามาทำให้รักดีกว่า move on นะคะ มีไพ่ของการ move on เกิดขึ้น ก็มีเกณฑ์ที่จะ move on พิเศษกว่าใคร คือสรุปได้ง่ายว่าสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนที่คุยอยู่เนี่ย เป็นคนเก่าที่กลับมาคุย 2 คือคนใหม่ที่อายุน้อยกว่านะคะ โอเค มันจะได้ไปต่อไหมตรงนี้นะคะ อยู่ที่บุญและกรรมของคุณและเขาเนาะ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยจะ move on ไปทางบวก หรือ move on ไปในทางลบหรือเป็นไพ่เดทคือแยกกันเนี่ยนะ มันก็ขึ้นอยู่กับคุณและตัวเขาแล้วนะคะ โอเค คลิปก็จะประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ